สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจ น่าติดตามกัน วันที่ 26 สิงหาคม 2566 มีรายงานข่าวนะครับว่า ธนาคารกลางของเวียดนามออกแถลงการณ์ยืนยันการร่วมลงนามในบันทึกความเข้าใจหรือว่า MOU เพื่อเป็นส่วนหนึ่งของเครือข่ายระบบการทำธุรกรรมระหว่างประเทศด้วยนวัตกรรม QR Code ที่ธนาคารกลางของสมาชิกสมาคมประชาชาติแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรือว่าอาเซียน 5 ประเทศที่ประกอบไปด้วยอินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ มาเลเซีย สิงคโปร์ และไทยลงนามตั้งต้นร่วมกันเมื่อเดือนพฤศจิกายนปี 2565 ทั้งนี้ทางด้านเปรีวาจิโยผู้ว่าการธนาคารกลางอินโดนีเซียแสดงความยินดีที่เวียดนามเข้าร่วมและกล่าวด้วยว่าระบบนี้เป็นมากกว่าความสะดวกแต่จะเป็นการเพิ่มความยืดหยุ่นให้แก่ประชาชนในอาเซียนท่ามกลางบรรยากาศของเศรษฐกิจโลกที่ยังผันผวนส่วนหนึ่งมาจากนโยบายเรื่องดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดที่ปรับขึ้นดอกเบี้ยอย่างต่อเนื่องปัจจุบันนั้นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องของทุกประเทศซึ่งร่วมลงนามใน MOU อยู่ระหว่างจัดทำกลไกเพื่อเชื่อมโยงการทำธุรกรรมระหว่างกันให้สัมฤทธิ์ผลทันตามเป้าหมายที่รวมถึงการไม่จำเป็นต้องแปลงสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐก่อนที่จะใช้สกุลเงินท้องถิ่นอินโดนีเซียเริ่มเชื่อมต่อด้วย QR Code กับไทยและมาเลเซียมาตั้งแต่ปี 2565 โดยหลังจากนี้อินโดนีเซียซึ่งเป็นประเทศมีขนาดเศรษฐกิจใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรือว่าอาเซียนมีแผนขยายความร่วมมือแบบเดียวกันนี้กับประเทศสิงคโปร์แล้วก็ภายในสิ้นปีนี้ก็ถือเป็นก้าวย่างที่สำคัญในการเชื่อมต่อระบบการชำระเงินระหว่างกลุ่มประเทศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เพื่อการบูรณาการทางการเงินและเศรษฐกิจภายในภูมิภาคต่อไป ความเคลื่อนไหวเหล่านี้ก็เป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจทีเดียวนะครับเมื่ออาเซียนนั้นเนี่ยครับตอนนี้ก็รวมตัวกันในการที่จะใช้จ่ายเงินท้องถิ่นระหว่างกันในการชำระค่าสินค้าแล้วก็การที่นักท่องเที่ยวในแต่ละประเทศนั้นเดินทางระหว่างกันการชำระเงินด้วย QR Code นั้นก็คือหมายถึงว่าสามารถที่จะใช้จ่ายเงินของตัวเองที่อยู่ในบัญชีธนาคารกับประเทศอื่นๆที่เชื่อมต่อระบบนี้ในทันทีโดยที่ไม่จำเป็นที่จะต้องแปลงเป็นเงินดอลลาร์สหรัฐนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับเมื่อเวียดนามนั้นก็ได้เข้ามาเชื่อมต่อกับระบบนี้อีกหนึ่งประเทศซึ่งเวียดนามนั้นก็มีเรื่องของสภาพเศรษฐกิจที่เรียกว่ากำลังเจริญเติบโตในขณะที่นักท่องเที่ยวในภูมิภาคเดียวกันนั้นก็มักจะเดินทางไปท่องเที่ยวในเวียดนามเพิ่มมากขึ้นนี่เป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับที่ช่องTHA internews นั้นก่อติดนำมาฝากคุณผู้ชมกัน หากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ก็ฝากคุณผู้ชมนั้นกด Subscribe กดติดตามช่องTHA internews ด้วยครับ